ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับนี้ก็มาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับคลิปการกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับสำหรับร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับเรามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ในนาข้าวแทบทุกชนิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปของเรานี่จะเกี่ยวข้องกับข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีข้าวนาปรังนะครับทั้งหมดเลยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับข้าวเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับในตอนนี้ก็อยู่ช่วงประมาณ ไปปลายเดือนธันวาคมนะครับทั่วประเทศก็จะเป็นช่วงของการทำนาปรังรอบที่1กันนะครับวันนี้ผมเองก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปรังนะครับกับพืชในข้าวนาปรังหลักๆเลยก็จะมีวัชพืชใบแคบได้แก่หญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนกแล้วก็หญ้านกสีชมพูนะครับนี่ก็คือ3หญ้าที่ยอดนิยมแล้วก็มีการระบาดไปทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะตอนนี้หญ้าข้าวนกนะจัดเป็นวาระแห่งชาติอีกวัชพืชตัวหนึ่งเลยนะครับครับต่อไปกลุ่มของกกก็ได้แก่กลุ่มของหนวดปลาดุกอีสานเรียกว่าไข่เขียดนะครับผืนกกทรายหรือว่าผือนานะครับแล้วก็กกขนาดหัวขอดนะครับอันนี้ก็เป็นวัชพืชตระกูลกกนะครับส่วนกลุ่มที่3ก็คือใบกว้างที่เจอกันเยอะๆเลยก็คือผักปอดนาหรือว่าไส้เอี่ยนนะครับทางอีสานแล้วก็กลุ่มของสโหนคางคกนะครับอีสานเขาเรียกว่าบักโนนะโนขาวโนเขียวนี่ก็คือวัชพืชหลักๆในกลุ่มของข้าวนาปรังสำหรับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปรังเนี่ยแบ่งด้วยกัน3ระยะด้วยกัน ระยะแรกเลยก็คือ คุมเลนนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าคุมเลนเราฉีดตั้งแต่อายุข้าว0วันก็คือหว่านเสร็จฉีดได้เลยถ้าไม่มีน้ำนะครับแต่ไม่ควรเกิน3วันนะดีที่สุดเลยนะข้อมูลเมื่อเป็น 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะให้ฉีดได้ถึง4วันนะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะอากาศของโลกเราเนี่ยมันร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบางฤดูกาลโดยเฉพาะในหน้านี้ในหน้าหนาวเนี่ยดินจะแตกระแหงได้ไวขึ้นเพราะฉะนั้นนี่จะให้ดีที่สุดนี่คือ2วันกับ3วันนี่ดีที่สุดเลยนะครับแล้วถามว่าวันที่4วันที่5เนี่ยยังฉีดได้ไหมก็ยังฉีดได้แต่เราควรจะผสมยาฆ่าเข้าไปด้วยอันนี้ในระยะแรกนะครับก็คือ0ถึง3วันนะที่ร้านไทยเจริญเราแนะนำนะครับระยะที่2เขาเรียกว่ายาคุมค่านะคุมค่าอยู่ในขวดเดียวกันเลยอันนี้นับวันก็ตั้งแต่วันที่7จนถึงวันที่10เนี่ยดีที่สุดหรือดูที่ขนาดหญ้านะความสูงของหญ้า ไม่เกิน 5 มิลหรือว่าครึ่งเซนนะเรียกยาคุมฆ่านะครับอันนี้ก็คือระยะที่2นะครับส่วนระยะที่3นี่เรียกว่ายาฆ่าแล้วมีฤทธิ์ในการฆ่าอย่างเดียวไม่คุมก็นับกันตั้งแต่ 11 วันขึ้นไปหรือว่าหญ้าสูงประมาณ 1 เซนไม่ควรเกิน 1 นิ้วนะครับอันนี้ก็คือ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าหรือว่ายาเก็บหญ้าเนี่ยแบ่งเป็น2ระยะก็คือหญ้าเล็ก1 เซนไม่เกิน 1 นิ้วแล้วก็ยาเก็บหญ้าตั้งแต่1 นิ้วขึ้นไปนะคือความสูงของหญ้าจนถึง1 ศอกกันนะครับแต่ที่ร้านไทยเจริญเราแนะนำนะครับ อยากให้เรากำจัดหญ้าไม่เกิน1 นิ้วมากกว่าเพราะว่าเรื่องของวัชพืชเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็บางท่านนี่ฉีดไปแล้วถึง3 รอบนะครับเราบอกได้เลยถ้าฉีดรอบที่3รอบที่4ถ้ามีแล้วนี่ไม่จำเป็นต้องฉีดแล้วนะครับเพราะว่าเกิดการดื้อยากระทันหันเพราะฉะนั้นการกำจัดวัชพืชที่ดีสุดนี่ควรกำจัดตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับตอนนี้ในหลายๆพื้นที่นะที่ผมได้จัดยาแล้วก็ นะครับ นี่คือยาคุมเลน2ตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการคุมเลนนะครับอัตราการใช้ก็คือ1ขวด 1,000 ซีซีได้3ไร่ถึง3ไร่ครึ่งดีที่สุดนะฉีดตอนข้าวอายุ2 ถึง 3 วันเนี่ยดีที่สุดนะถ้าบางคนบอกแล้ววันที่4ฉีดได้ไหมแนะนำได้เลยว่าฉีดได้แต่ควรใส่ยาฆ่าเข้าไปด้วยนะครับนี่ก็คือตัวโพลีบีทนะครับผสมเข้ากับกองหลังหรือว่าชอเลนเวอร์ได้เลยนะครับโดยที่โพลีบีทเนี่ยไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นปลอดภัยต่อข้าวบางคนบอกว่าแล้วจะใส่ทำไมในเมื่อมียาคุมอยู่แล้วนะครับ ข้าวหลังจากที่เราหว่านไปแล้วเนี่ยประมาณ3วัน4วันหญ้าเนี่ยจะเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแต่บางทีเรามองไม่ออกคิดว่าเป็นข้าวนะครับโดยเฉพาะหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนะครับ4วันนี่บางทีขึ้นมาครึ่งเซนแล้วนะครับหญ้าข้าวนกก็จะเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วยาคุมเลนทุกชนิดในเมืองไทยเลยนะไม่สามารถฆ่าได้มีแต่คุมอย่างเดียวนะครับที่เป็นประเภทคุมเลนนะครับคุมได้อย่างเดียวไม่ฆ่าเพราะฉะนั้นถ้ามีหน่อขึ้นมาแล้วนี่โดยเฉพาะพุ่มพวงตอนนี้กำลังระบาดเยอะพุ่มพวงข้าวนกจงเจริญเนี่ยถ้าฉีด4วันแนะนำให้เอาโพลีบีทผสมเข้ากับชอเลนเวอร์ได้เลยทีนี้อัตราการใช้นี่ ใช้อย่างไรนะครับขวดนี้250 ซีซีฉีดได้ 6-8 ไร่นะครับ 6-8 ไร่หรือใครอยากจะใส่เข้มข้นกว่านี้ก็ได้ไม่มีผลกระทบใดๆกับข้าวทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ก็คือ โพลีบีทนะครับนี่อันนี้เป็นสูตรแรกนะครับสูตรแรกที่มีการใช้ยาคุมเลนในนาข้าว2ตัวกัน2ตัวนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของน้ำท่วมยอดได้และน้ำท่วมยอดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น นาของใครที่ มีนาข้างๆน้ำรั่วไหลเข้ามาในนาเรานะเยอะๆนะครับเราแนะนำให้ใช้ตัวชอเลนเวอร์นะชอเลนเวอร์เพราะตัวนี้ไม่กลัวน้ำนะน้ำท่วมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็คือ ชอเลนเวอร์นะครับชอเลนเวอร์นะครับน้ำจากนาข้างๆน้ำจากฝนตกมาก็ไม่เป็นไรเราสูบได้นะครับตรงที่ไหนที่ต่ำนิดหน่อยมันลุ่มก็ปล่อยน้ำมิดได้เลยเดี๋ยวข้าวมันจะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการใช้ชอเลนเวอร์นะครับเดี่ยวๆนะไม่ใช่บวกกองหลังนะใช้ชอเลนเวอร์เดี่ยวๆนี้ก็คือ ถ้าเราฉีดไปเสร็จปุ๊บภายใน3วันแต่ต้องฉีดภายใน2วันนะครับหลังจากหว่าน ได้2วันปุ๊บฉีดชอเลนเวอร์ไปเลยนะครับแล้วหลังจากฉีดไปแล้วไม่เกิน3วันปล่อยน้ำเข้าไปเลยขังยาวเลยนะครับสามารถแก้ปัญหาลดปัญหาเรื่องของข้าววัชพืชหรือว่าข้าวดีดได้นะครับแต่ต้องขังอยู่ตลอดเวลานะครับห้ามให้น้ำแห้งโดยเด็ดขาดเพราะถ้าน้ำแห้งตรงไหนหรือตรงไหนที่น้ำท่วมไม่ถึงก็อาจจะมีข้าววัชพืชหรือข้าวดีดขึ้นมาได้แต่ถ้าใครสามารถทำแบบที่ผมว่าได้หว่านวันนี้วันพรุ่งนี้ฉีดเลย นะครับแล้วอีก3วันเปิดน้ำขังนาไว้เลยนะครับขังยาวตลอดเวลาเลยนะครับจะสามารถลดปัญหาเรื่องของข้าวดีดได้นะครับอันนี้ต้องเป็นยาในกลุ่มของชอเลนเวอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับนี่ครับอันนี้ก็คือการคุมวัชพืชหรือเราเรียกกันว่าคุมเลนกันนะครับทีนี้ถ้าอยากให้ยาคุมเลนประสิทธิภาพสูงมากดีขึ้นมากเรามีตัวเสริมคือเรียกว่าเหมือนเป็นกลุ่มของเซฟเฟนเนอร์นั่นชื่อไบโอเซฟเฟอร์นะครับไบโอเซฟเฟอร์ตัวนี้ถ้าพูดภาษาให้เข้าใจกันง่ายๆเรียกว่ายาจับหน้าดินนะครับยาจับหน้าดินตัวไบโอเซฟเฟอร์นะสามารถบวกเข้าทั้งกองหลังและชอเลนเวอร์ได้นะครับ1ขวด500ซีซีผสมได้ถึง10ไร่ด้วยกันนี่ก็คือไบโอเซฟเฟอร์จะทำให้ประสิทธิภาพของยาคุมเลนนะครับ ดีขึ้นมากๆเลยนะครับด้วยไบโอเซฟเฟอร์นะครับ500ซีซีได้ถึง10ไร่กันนะครับนี่ก็คือการใช้ยา คุมเลนในนาข้าวนะครับมาดูสูตรที่2กันว่าสูตรที่2เราจะใช้กันแบบไหนนะครับในเรื่องของการคุมเลน0 ถึง 3 วันหลังจากหว่านข้าวสูตรที่2นะครับอันนี้จะง่ายสำหรับใครที่ใช้โดรนกันนะครับเราจะใช้กองหลัง1ขวดบวกกับชอเลนเวอร์1ขวด นะครับ1ต่อ1ฉีดลงในพื้นที่6ไร่ไม่เกิน7ไร่นะครับ6ถึง7ไร่ตัวนี้เป็นประสิทธิภาพการคุมวัชพืชจะดีขึ้นมากๆดีขึ้นกว่าใช้อย่างเดียวนะครับนี่ก็คือเอา2อย่างนี้มารวมกันเลยฉีดลงในพื้นที่6ไร่ ถึง7ไร่นะครับแล้วถ้าอยากให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีกนะครับก็บวกเข้ากับไบโอเซฟเฟอร์1ขวดนะครับขวด250ซีซีก็เพียงพอแล้วนะครับครับแต่ถ้าใครจะฉีดตอน4วันแล้วนะครับก็บวกเข้ากับโพลีบิทเพื่อไปฆ่าหญ้าข้าวนกและหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนกันนะครับนี่ก็คือสูตรที่2นะครับสำหรับโดรนก็จะใช้ง่ายนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น ถังโยกถังสะพายหลังก็จะตวงยากเพราะมันต้องตวงอย่างละครึ่งเข้ามาแต่ถ้าเป็นโดรนหรือว่าปั๊มลากสายก็เทไปอย่างละขวดนะฮะฉีดลงพื้นที่6ไร่7ไร่ได้เลยนะครับนี่ก็คือกองหลังบวกชอเลนเวอร์นะครับอันนี้นะครับก็เป็นการคุมวัชพืชหรือว่าคุมเลนวิธีการสูตรที่2เรียกว่าสูตรที่2กันนะครับครับในการคุมเลนทั้งหมดนี้นะครับถ้าเกษตรกรอยากจะป้องกันข้าวงอกที่เกิดจากการระบาดของเพลี้ยไฟนะครับเราก็จะแนะนำตัวคามูชิสามารถบวกเข้ากับกองหลังและชอเลนเวอร์ได้เลยนะครับเราจะได้ฉีดทีเดียวจ้างครั้งเดียวไม่ต้องจ้างฉีดหลายรอบนะครับซึ่งตัวคามูชินะครับละลายน้ำดีไม่อุดตันหัวฉีดของโดรนนะครับสามารถผสมเข้ากับกองหลังและชอเลนเวอร์และโพลีบีทได้เลย1ซองขนาดนี้นะครับผสมได้ถึง10ถึง15ไร่นะครับ10ถึง15ไร่คามูชินอกจากกำจัดเพลี้ยไฟได้นะครับยังสามารถกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็ลดระบาดการระบาดของบัวได้ในช่วงแรกนะครับนี่คือข้อดีของคามูชิ สามารถผสมกันได้หมดเลยนะครับยาชุดนี้นะครับมีความปลอดภัยต่อต้นข้าวสูงเลยนะครับนี่ก็คือ ยาคุมเลน 2 ถึง 3 วันที่ดีที่สุดเลยนะครับกองหลังบวกชอเลนเวอร์บวกโพลีบีทบวกคามูชิ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับอยากจะได้กองหลัง และชอเลนเวอร์นะครับโพลีบีทไบโอเซเฟอร์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์